อย่าได้คิดปรามาสท่านนะ รู้ซึ้งถึงแก่นธรรม สละตนออกบวชแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สามเณรอุทุมพร รู้ซึ้งถึงแก่นธรรมห้าขวบ สละตนออกบวชสวดปาติโมกข์ได้ ทำความรู้จักสามเณรอุทุมพร เพียงห้าขวบสวดปาติโมกข์ได้ สามเณรน้อย ที่เจ้าคุณพระสินีนาถขอปวารณาตนเป็นโยมอุปถาก ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้กระแสเรื่องของพระมาแรงไม่มีแผ่ว แต่เราจะพาไปทำความรู้จักกับสามเณรอุทุมพร สามเณรน้อยรูปหนึ่งที่ไม่ธรรมดา บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุห้าขวบ แถมสวดปาติโมกข์ได้ทั้งที่เรียกได้ว่าเป็นบทสวดที่หินที่สุด สามเณรอุทุมพรหรือเด็กชายกวีเดชคำรณ เกิดเมื่อวันอังคารที่สองกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลสกลนคร ปัจจุบันอายุเจ็ดปีบิดาคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติ เดชคำรณ อาจารย์สอนวิชาดนตรีสากล และเป็นคอนดักเตอร์มหาวิทยาลัยบูรพา มารดาชื่อนางหงลา เดชคำรณ ทำธุรกิจขายผ้าทอพื้นเมือง เรื่องเล่าของสามเณรอุทุมพรนั้น ที่จริงแล้วโยมแม่มีภาวะมดลูกไม่แข็งแรง ไม่สามารถมีลูกได้ หรือหากมีก็มีโอกาสแท้งบุตรได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ซึ่งก่อนอุ้มท้องสามเณรอุทุมพร โยมแม่ก็เคยอุ้มท้องลูกคนแรก แต่เมื่อเด็กอายุครรภ์ได้สองเดือน ได้ตรวจครรภ์ประจำเดือนกับแพทย์ก็พบว่า หัวใจเด็กในท้องหยุดเต้นแล้ว จนท้อใจว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสมีลูกแล้ว จากนั้นจึงได้มีโอกาสไปทำบุญ และขอพรให้เด็กมาเกิด จะสละทุกอย่าง หลังจากนั้นจึงได้อุ้มท้องจนเกิดความอัศจรรย์ใจ คืนก่อนที่สามเณรอุทุมพรจะเกิดนั้น โยมตาได้ฝันเห็นดาวลูกไก่ งดงามอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จึงเชื่อมั่นว่า เด็กที่มาเกิดไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เด็กชายกวีมีความรอบรู้เรื่องธรรมะมาตั้งแต่เด็ก ตอนอายุหนึ่งปีสามเดือน เคยบอกว่าจะไปนิพพาน จากนั้นเมื่ออายุห้าปี ได้ขอบวชพร้อมบอกว่า แม่ไม่ต้องเก็บทรัพย์สมบัติอะไรให้ผม ที่ผมสละตนออกบวช เพื่อนำพาโยมพ่อโยมแม่ก้าวเดินบนเส้นทาง ที่จะไม่ต้องมาเกิด มาเจอกับทุกข์บนโลกอีก ปลุกศรัทธาให้โยมพ่อโยมแม่ เข้าถึงธรรมอันแท้จริง ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนในโรงเรียนเหมือนเด็กห้าขวบทั่วไป จากนั้นจึงได้ติดตามเป็นศิษย์ หลวงปู่แสน ฐานังกโร แห่งวัดดอยธรรมเจดีย์ โดยตลอดจึงนับว่าเป็นศิษย์ที่อายุน้อยที่สุด ก่อนที่จะบรรพชาที่วัดป่าภูกะโลน โดยหลวงปู่แสนตั้งชื่อว่าสามเณรอุทุมพร ซึ่งแปลว่า ผู้ถวายดอกบัวพระพุทธเจ้า หรือนามที่หลวงปู่แสนมักเรียกคือ ครูบาเนน สังกัดสายธรรมยุต ในส่วนนี้มีผู้โต้เถียงกันมากว่า การบรรพชาของสามเณรอุทุมพรนี้ไม่ถูกต้องตามพระวินัย หลายคนเข้าใจว่าต้องอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดขวบ จึงสามารถบรรพชาเป็นสามเณรได้ แต่แท้จริงแล้วพระวินัยก็ได้บอกไว้ชัดว่า ต้องพอจะไล่กาไล่ไก่ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนสูงไม่มีกำหนดไว้ ผู้มีอายุไม่เกินยี่สิบปีจะบวชเป็นสามเณร พระอริยสงฆ์หลายรูปได้เห็นสมควรในการบรรพชาสามเณรอุทุมพรครั้งนี้ อาทิเช่นหลวงปู่อ้น วัดป่าภูผาพึ่ง หลวงปู่แสน วัดป่าภูกะโลน หลวงปู่หาสุภโล เจ้าอาวาสวัดสักกวันจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แฟนเพจ ได้มีการเผยภาพเจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี ที่ได้เดินทางมาถวายผ้าไตรจีวร พระญาณวิลาสเถระ หลวงปู่หาสุภโรเจ้าอาวาสวัดสักกวัน ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แฟนเพจอีสานบ้านเฮามักม่วน ได้มีการเผยภาพเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ที่เดินทางมาถวายผ้าไตรจีวร พระญาณวิสาลเถระหลวงปู่หาสุภโร ที่เจ้าอาวาสวัดสักกวัน ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากพิธีกราบถวายผ้าไตรจีวร พระญาณวิสาลเถระ และคณะสงฆ์เสร็จเรียบร้อย ในขณะที่จะเดินทางกลับ เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณีได้เจอกับสามเณรอุทุมพรก่อนที่จะขึ้นรถ สามเณรอุทุมพรรู้ซึ่งถึงแก่นธรรมห้าขวบสละตนออกบวช ทักทายปราศัยพอสมควร จึงได้ขอให้สามเณรอุทุมพร สวดปาติโมกข์ให้ฟัง พอฟังจบแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาถ ขอปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพร และบอกว่ากลับไป จะกราบทูลเรื่องราวของท่านสามเณรอุทุมพร ให้พ่อเจ้าอยู่หัวทราบนะคะนอกจากนั้นเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ยังได้กล่าวว่า ขอฝากพระพุทธศาสนาไว้กับท่านสามเณรด้วยนะเจ้าคะ สามเณรรับคำเจ้าคุณพระสินีนาถแล้วตอบว่าครับ หลวงปู่พล ยโสธโรกล่าวยกย่องสามเณรน้อยว่า อย่าได้คิดปรามาสท่านนะ เห็นท่านตัวเล็กเป็นเณรน้อยเท่านี้ ถ้าของเก่าบารมีเดิมมีไม่มากพอ ท่านไม่ได้บวชด้วยวัยห้าขวบนะ ธรรมดาที่ไหน ปาติโมกข์ยากขนาดนั้น ท่านยังสวดได้ไม่ใช่เล่นๆนะ ให้ระมัดระวังต่อท่านมากๆกิริยาภายนอกท่านอย่าได้ปรามาสท่านนะ ภพชาติที่ท่านนำมามากมายเท่าไรเราไม่รู้นะ ของเก่าทั้งนั้น สามเณรอุทุมพร
ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับสวัสดีครับ